สวัสดีท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน ท่านผู้อำนวยการนวลอนงค์วงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน WatPraekasa ท่านผู้อำนวยการสราวุธพิบูลสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหม่ และคุณครูวนิดาขามชู ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียน WatPraekasa ค่ะ และยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน เข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่งค่ะ ดิฉันนางสาวบงกชรัศมีธนาวงศ์ ขอเข้ารับการประเมินดังนี้ค่ะ ชื่อนางสาวบงกชรัศมีธนาวงศ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย อายุ ยี่สิบเก้า ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ปฏิบัติหน้าที่หลักคือเป็นครูประจำชั้นระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ห้องสาม ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายดังนี้ค่ะ กลุ่มบริหารงานบุคคล งานฝ่ายปฏิคม กลุ่มบริหารวิชาการ งานการศึกษาเด็กพิเศษ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันศุกร์และคุณครูเวรรักษาความปลอดภัยค่ะ ทั้งนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายด้วยค่ะ ประวัติการศึกษานะคะ มัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนทุ่งสองห้องคุปตัดเสถียรอุทิศ สังกัดกรุงเทพมหานครค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนกศิลปะภาษาจีน โรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุงค่ะ และระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ สำหรับแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ อันดับแรกเลย คุณครูก็ได้ทำการเตรียมความพร้อมของตนเอง โดยการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการใช้สื่อและการผลิตสื่อออนไลน์ เพื่อนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนของตนเองค่ะ หลังจากนั้นเราจึงสำรวจข้อมูลของผู้เรียนรายบุคคลค่ะ เมื่อสำรวจข้อมูลแล้วเราก็พบกับข้อจำกัดและปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของชั้นอนุบาล สองทับสาม ของเราค่ะ ข้อแรก เด็กนักเรียนนะคะ เป็นเด็กเล็กอยู่ในช่วงวัย สี่ถึงห้า ขวบ ในการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆ จำเป็นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยค่ะ ข้อที่สอง ผู้ปกครองต้องทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์ จึงไม่มีเวลาดูแลนักเรียนให้เรียนตามตารางเวลาที่เรากำหนดค่ะ ข้อสาม เด็กๆอาศัยอยู่กับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือบางครอบครัวเนี่ยก็จ้างคนเลี้ยงจึงไม่ถนัดในการใช้สื่อเทคโนโลยีค่ะ ข้อสี่ อุปกรณ์บางบ้านนะคะ ก็มีไม่พร้อมค่ะ หรือบางบ้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็มีอย่างจำกัดค่ะ เมื่อคุณครูทราบปัญหานะคะ จึงเลือกที่จะจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับห้องเรียนของเราค่ะ โดยคุณครูเลือกที่จะใช้รูปแบบการเรียน สี่ แบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ On Air Online On Demand และ On Hand ค่ะ โดยทั้ง สี่ รูปแบบนะคะ คุณครูติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองและนักเรียนผ่านไลน์กลุ่มโทรศัพท์ค่ะ หรือบางบ้านก็ใช้การโทรศัพท์คุยสื่อสารกันค่ะ ในรูปแบบ On Hand นะคะ เป็นรูปแบบของการรับใบงานกลับไปทำที่บ้าน โดยเราจะนัดผู้ปกครองมารับใบงานกลับไปให้เด็กๆค่ะ ในวันที่เรานัดผู้ปกครองมาที่โรงเรียนก็จะมีมาตรการในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ เด็กๆก็จะได้แบบฝึกหัดกลับไปทำทุกคนเลยค่ะ และเมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้ว ผู้ปกครองก็จะส่งรูปภาพ แล้วก็รายงานผลคุณครูผ่านไลน์กลุ่มค่ะ หากบ้านไหนมีปัญหาหรือว่าคำถามใดๆเนี่ย เราก็จะอธิบายเพิ่มเติมค่ะ ในรูปแบบ On Air เราจะเรียนกันผ่าน ดี แอล ที วี ช่อง สิบเอ็ด ของอนุบาล สอง นะคะ หรือว่า Distancing Learning Television ช่อง สิบเอ็ด ค่ะ ในรูปแบบนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนตามตารางเวลาที่เรากำหนดครบทุกกิจกรรมอย่างครบถ้วนค่ะ แต่ว่าในรูปแบบนี้ก็จะเหมาะสมกับบ้านที่มีเวลาดูแลน้องๆเด็กๆให้เรียนตามตารางเวลาค่ะ ในรูปแบบออนไลน์ค่ะ คุณครูก็ได้สำรวจความสะดวกของผู้ปกครองนะคะ ในเรื่องของวันและเวลาค่ะ เราก็ได้ตกลงกันว่าเราจะมาพบกันในรูปแบบออนไลน์ในช่วงวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงเย็นค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ในช่วงบ่ายโมงตรง ซึ่งเป็นวันหยุดของหลายๆบ้านค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดแต่คุณครูก็ยินดีที่จะอำนวยความสะดวกกับผู้ปกครองตามวันเวลาดังกล่าวค่ะ เพื่อสร้างความคุ้นเคยระหว่างเด็กๆกับครู แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกอุ่นใจ แล้วก็ไว้ใจคุณครูมากขึ้นค่ะ ซึ่งการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ เราจะไม่ได้บังคับผู้ปกครองหรือเด็กๆ เราจะเน้นความสะดวกของผู้ปกครองมากที่สุดค่ะ ในกิจกรรมออนไลน์นะคะ เราก็จะพาเด็กๆเรียนรู้ผ่านเกมไปด้วยกันอย่างสนุกสนานค่ะ อย่างเช่นเราเรียนรู้เรื่องสี เด็กๆเรียนรู้เรื่องสีแดง คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบของใช้หรือว่าสิ่งของภายในบ้าน สิ่งของรอบตัวที่เป็นสีแดงมาอวดเพื่อนๆกันค่ะ เด็กๆก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนๆด้วย แล้วก็คุณครูด้วยค่ะ ในรูปแบบ On Demand นะคะ เรียนผ่านแอปพลิเคชันค่ะ คุณครูก็จะส่งลิงก์ YouTube เข้าไปในไลน์กลุ่มค่ะ เมื่อเรียนรู้ผ่าน YouTube นะคะ ผู้ปกครองก็จะสามารถเปิดคลิปวิดีโอย้อนหลังในช่วงเวลาที่หลังเลิกงานกลับมาจากงานแล้ว หรือว่าในวันหยุดก็ได้ ในคลิปวิดีโอแต่ละคลิปก็จะประกอบไปด้วยเพลงที่บูรณาการเนื้อหาเข้าไปแล้ว และเนื้อหาการเรียนรู้ และปิดท้ายด้วยเกมสนุกๆ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ที่เด็กๆได้เรียนไปในคลิปค่ะ เราไปดูตัวอย่างคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของคุณครูที่คุณครูผลิตกันนะคะ สื่อการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ ระดับชั้นปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สอง เรามารู้จักตัวเลขและการนับจำนวนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด มีทั้งแปดและเก้าสิบ มีทั้งแปดและเก้าสิบ นับอีกที นับอีกที one two three four one two three four five and six five and six seven eight and nine ten seven eight and nine ten count again count again สี่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวนสี่จำนวนกันนะคะ วันนี้คุณครูเพลงกินขนมปังไปสี่ชิ้น ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแครอททั้งหมดกี่หัว เด็กๆ เลือกนับเฉพาะรูปภาพแครอทนะคะ เรามานับไปด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเลขสี่คือเลขไหนคะเด็กๆ เลขนี้ หรือว่าเลขนี้คะ คุณครูเพลงให้เวลาตอบ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม เลขสี่ก็คือเลขนี้ค่ะ เย้ ใครตอบถูก ปรบมือดังๆเลย ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคลิปวิดีโอที่เด็กๆส่งกลับเข้ามารายงานผลให้คุณครูนะคะ ซึ่งแต่ละคลิปก็จะเป็นกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายให้กับเด็กๆ ได้ฝึกทักษะที่จะได้รู้จักตนเอง ได้รู้จักบุคคลและสถานที่ และสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กค่ะ เราไปรับชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนู หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาตุตะเวค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาโมจิค่ะ สวัสดีค่ะ หนูอยู่โรงเรียน WatPraekasa ห้องอสองทับสาม หนูอยู่ห้อง ครูเพลงกับครูก้อย สวัสดีค่ะ หนู หวานค่ะ ที่ของเล่นของหนูชอบ นี่เลยค่ะ มอไซค์ไฟนะคะ เป็นของโปรดหนูค่ะ แล้วต่อไปเป็นของใช้กันค่ะ นี่เลยค่ะ แปรงสีฟันกับยาสีฟัน แปรงเช้าเย็นจ้ะปูดทีดทีดออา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 แอแอ
สำหรับคุณครูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทั้ง สาม ท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ หนึ่ง และหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ขอน้อมรับคำแนะนำไปปรับใช้ และพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์ของเด็กปฐมวัย โรงเรียน WatPraekasa ให้ดีขึ้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ